ปริญญาเป็นพระบวชใหม่ไม่ได้ตั้งใจบวชแทนบุญคุณคำสั่งย่าว่าหลังลานบวชอยากจะถอยปอร์เช่คันใหญ่ให้เอาความอยากได้เป็นที่ตั้งไว้ก่อนไม่ได้สนคำสอนในพระธรรมใดๆเคยใช้ชีวิตสารเลวมาอย่างไรก็ยังใช้เหมือนเดิมอย่างเก่า พอบวชเข้าวันที่สามน้ำกามยังมีทันได้หลั่งไหล คิดถึงเลือนร่างนารีสุดใจทนไม่ไหวแล้วโว้ย ควยดังโด ABATIYO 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 เฮ้ยแค่ควยแข็งก็อาบัติแล้วเหรอวะยังยังฟังก่อน ปริญญาบ่ไม่ได้ไม่เท่าไรหัวใจเว้าเวโหยหาเก่งหนักทนไม่ไหวชักเว้าแก่ขัดอบัติสังฆาทิเศษ ความจันไรขึ้นหัวเลยบานึกนึกขึ้นมาโทรหาแกรีบริการให้ถึงกุฏิมีปัจจัยใจให้ทุกบาททุกสตางค์ความอยากเข้ามาทางโถม กิเลสควบคุมตัณหา หมดสิ้นกันแล้วเพศบรรพชาปาราชิกไปเลยโว้ย ควยดังโด ABATIYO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  ความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวทำคนจันไรในพระเรื่องนรกลงทันความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวทำคนจันไรในพระเรื่องนรกลงทัน มนุษย์โซเซอามะพันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเย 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 มนุษย์โซเซอามะพันเตเอ้ยคนนี่หว่ากูก็ด่าได้ดียัดแม่ ควยดังโด ABATIYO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  ความเป็นคนมันจะสูงแท้สุดแต่ตัวทำคนจันไรในผ้าเหลืองนรกลงทันความเป็นคนมันจะสูงแท้สุดแต่ตัวทำคนจันไรในผ้าเหลืองนรกลงทัน อยู่ที่ตัวทำคนจันไรในผ้าเหลืองนรกลงทันความเป็นคนมันจะสูง อยู่ที่ตัวทำคนจันไรในผ้าเหลืองนรกลงทัน ABATIYO